สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ แม่เลขรายวัน ไอ้เลขฝันประจำวัน ของแม่ฝันแม่นกับของแอดเนาะค่ะ มันก็มักไปตะหลายวันเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่างนะ ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์สอง ไปตะหลายวันเบิดอะค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดเอาเลขน่าลงทุนทุกงวดมาฝากอีกแล้วค่ะ น่าลงทุนทุกงวดมาฝากอีกแล้ว อันนี้นะคะ ห้าหก ขาดแตะสามเนาะค่ะ เอฟ ซี ขาดแตะสาม แล้ว อ่า เห็นบ่คะว่าเขาไป ว่าเขาไปลาวพัฒนานะคะ เจ็ด ศูนย์ สอง นะคะ เจ็ด ศูนย์ สอง แล้วก็ได้เจ็ดอีกตัวหนึ่งเนาะ สำหรับวิ่งของลาว เพราะว่าเขาออกสามเจ็ดเนาะ สามตัวแตก ของไทยก็ ห้าหก ขาดสามไปตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังได้เลขล่าง ศูนย์เจ็ด นะคะ เอฟ ซี ศูนย์เจ็ด เห็นบ่คะ เห็นบ่ <laughs> เลขที่น้องเหมียวให้ไว้นะคะ แม่นมากเนาะน้องเหมียวเนาะ น้องเหมียวแม่นมากเลยนะคะ เขาเล่นเลขเจ็ดตัวเดียวมื้อนั้น อ่า ทีนี้ก็ ติดต่อกันนะคะ เอฟ ซี ปีนี้นะ ติดต่อกันมา หนึ่ง สอง สาม วันนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ เนาะ บนนี้เจ็ดศูนย์เนาะ <laughs> อ่า มาล่างนะคะ ศูนย์เจ็ด มาเหมือนเดิม มาเหมือนเดิมนะคะ มา มา มานะคะ อ่า มา ตามต่อ วันที่ ปากกาบ่คือกัน เอ่อ หนึ่ง นะคะ ว่าจะมาอีกไหม ตามต่อนะคะ ตามต่อ ตามต่อ จับตัวใดต่อ เมื่อคืนนี้แอดฝันว่าแอดได้ขับรถกระบะคันน้อยค่ะ เหมือนมาสด้าน้อยเนาะ ครับ แต่บ่เห็นทะเบียนนะคะ แล้วก็เหมือนกับขับผ่าน ขับผ่านแบบมีคนยืนอยู่นะคะ จะเป็นผู้ชายเนาะ ยืนเรียงหน้ากระดานสามสี่คน ทางก็ขรุขระนะคะ แล้วก็เป็นจั่งแอดจะเดินทางไปต่างประเทศนี่แหละค่ะ เหมือนจะไปเกาหลีอิหยังสักอย่างนี่แหละ ทีนี้มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิง เพิ่นก็เอา อ่า เอาเอกสารให้แอดกรอกว่าแอดจะไปเมืองใด โรงแรมอันใด ก็กำลังเขียนกำลังกรอกนะคะ เออ เพิ่น เพิ่นให้เขียนนะคะ ถ้าฝันแบบนี้ หนึ่งเหมือนกับจะได้เดินทางเนาะ สอง ฝันว่าขับรถ รถกระบะน้อย มันมี มันมีล้อ มันมีสี่ หรือจะอายุแอดบ่นะคะ ถ้าจั่งซั้น มันออกศูนย์สองไปลาว เจ็ดศูนย์สอง อ่า แอดมัก ซั้นแอดจะขอตาม รถมันมีล้อเนาะ แต่มันเป็นกระบะ พวงมาลัยก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว เรานั่งขับเนาะ อ่า ซั้นแอดขอตามอายุตัวเองนะคะ มีแปด มีศูนย์ แล้วเอาสี่ไปใส่ อ่า เป็นสี่ อ่า สี่แปดศูนย์นะคะ แล้วก็ อ่า แอดคือมัก มักสองศูนย์ เอ่อ มักสี่ศูนย์สองศูนย์ คิดมักนะคะ เอฟ ซี คิดมักนะคะ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้เนาะโอ้ย อันแอดฝัน ที่แอดฝันว่าพ่อแอดมานอนในบ้านแล้วแอดปูเสื่อให้เรานอนเนาะค่ะเนาะ เรามาให้โชคอีหลีเนาะ อายุเลาหกสิบสามปีเนาะค่ะเนาะ มาตรงๆเลยค่ะ หกสาม เอฟ ซี แอดก็ย้ำอยู่นะคะ อ่า งวดวันที่ หนึ่ง สามทับหกเก้านะคะ ฝันว่าได้ขับรถกระบะนะคะ ฝันว่าได้ขับรถกระบะนะคะ ฝันว่าได้ขับรถกระบะ มักตัวใดวะติ <laughs> มักสองศูนย์นะคะ อืม ตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นด้วย ไปกลับ แล้วก็บนบวกล่างนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้ามักก็ตามได้นะคะ <laughs> อันนี้แอดมักส่วนตัวเนาะ ชอบจัดขัดผ่าน เป็นแค่แนวทางค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ออกไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ